อันแล้ว
บัดพอตะกูกลับขึ้นมาแล้ว ผัวกับลูกกูหนีจากกูแม่แจ้ง
กูก็บอกมึงแล้วว่าคนกับยากมันมากันบ่ได้ มึงกระดื้อกระลั่นเศร้าตัดอกตัดใจสาไปเขาไปใช้ชีวิตของเขาเฮาก็ใช้ชีวิตของเฮาไปนี่ล่ะ
บ่มีเขากูจะอยู่จังได
เอาอีนี่บ่เฮาคือปึกแท้ แต่เก่าก็บ่มีเขามึงก็อยู่น้ำมูตู ก็บ่มีปัญหาอย่างนี้ล่ะ
อยู่ได้
อยู่ได้อยู่คือเก่าแม่
แจ้ง
อิหยัง
มึงว่าผู้ใดเปิดปากทำ
เอาอีนี่คือ
มึงหลักเปิดให้เขาติ
มึงเป็นบ้าติ กูว่าสิเปิดได้ ในถ้ำแห่งนี้มีมึงกับบักสินสมุทรลูกชายมึงเท่านั้นที่สามารถมีพละกำลังเปิดปากถ้ำได้ผู้อื่นมันเปิดบ่ได้ปิดบ่ได้
มันเป็นคือจังมึงเบาอีหลีแจ้ง
อีหลี
สินสมุทรจะต้องเป็นคนเปิดปากถ้ำ
คันมันบ่เปิดออกบ่ได้จักคน
ให้พี่อภัยมณีเป็นคนออกจากถ้ำนี่แน่นอน
ถูกต้อง มันต้องเป็นลูกมึงแท้แน่นอน มันต้องร่วมหัวกัน
พวกบริวารผีน้ำมันไปทางไหนเบิด
เออเอาแล้วมึง
เอิ้นพวกบริวารผีน้ำออกมาหากูเดี๋ยวนี้
เอิ้นพวกโลกมามีหยังให้รับใช้หรือแม่นางผีเสื้อสมุทร
นี่ พวกบริวารผีน้ำทั้งหลาย มื้อนี้เรามีงานนี่พวกเจ้าต้องทำกัน
ว่ามาเลย
พวกเจ้าทั้งเบิดน่ะจะต้องออกตามหาพี่อภัยมณีกับสินสมุทร กลับมาทำนี่ให้ได้ หรือว่าผู้ใดมันขัดขวางอีใดหน้าใดมันขัดขวางแล้วก็พวกเจ้าต้องจัดการฆ่าพวกมันถิ่มทันทีเข้าใจวะ
ดีแล้วพวกเรากำลังหิวเลือด
ดี จัดการเลยไป
โอ้ยมึงจะไปไสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงสิไปหยังเดี๋ยวเนี่ย
ออกตามหาผัวกับลูกกู
มึงอย่าไป อย่าไปกูขอน้ำหลายๆคันมึงไปเนี่ยมึงตายแท้แน่นอนจะได้มึงก็ตาย
มึงจะไปหามัน
มึงห้ามกูเฮ็ดหยังแก
กูย่านมึงตายอย่าไปมันสิตาย
มึงก็รู้ว่ากูสิตาย
ก็รู้จะได้เรียนนี่เรียนนี่กูเรียนมาแต่อยู่ป.1กูเรียนนี่
บ่ต้องห้ามกูดอกแก
คันมึงออกหาผัวนี่มึงตายทันทีเลยอย่าไปเถอะ
ตายกูก็ยอม ตาย จากฝีมือที่คนที่กูฮักแม่นตายกูก็ยอมแจ็ค
ไปตายซะจันอีโง่เอ้ย
เอา มึงก็บ่หามเล่าก่อน
หามแม่มันหยังมันอยากไปตายอย่าเฝ้าเมียเด้อถ้ามึงมันตายซะก่อน
มึงบ่ไปนำกูติ
ว่ากูสิมนต์พระเลยถามมึงจะทำนี่ล่ะ
ไปพวกเราออกตามล่าเลยไป
ตั้งอยากตาย
นิสัยใจคอน้องพอรู้ดี แต่ก่อนพี่นี้เรื่องรานะชื่นบาน เป็นคนลำพ้นก็คนดังปวดดวงมันเหมือนลังคาทำเพื่อประชดชีวา พูดก็น้อยก็เรียกก็คอยตกใจเพราะว่า จนบางครั้งก็มีน้ำตา ลืมเถอะนะถ้ามันพาลืมตนเห็นใช่ก็หายใจแผ่วๆมือจ๋าก็เจ้าละเมาแล้วกับว่าสั่งคันว่าเจ้าสิลืมสิ่งลังๆน้องยังวางมาเสียนใช่ลืมเมื่อยามเจ็บปืนยินยัดสู้หาทางเพียงสองประคองใจอย่าซึมลืมลมเหงาลาง สิ่งที่พี่หวัง ลมใจพี่แล้วถ้าเปรียบดังแก้วก็แตกแล้วเป็นจุน มันแตกมาแล้วมันไม่ใช่มันผุนแตกเสียเป็นฝุ่นไม่มีวันหวนคืน เมาพี่เมาน้องก็ไม่ว่าเมาแล้วน้ำมันข้างหน้าน้องก็ไม่ห้ามไม่ฝืนเมาแล้วทิ้งสิ่งที่มาแล้วกำกืนโลกนี้ยิ่งเอินดีกว่าเขาโทมไปตั้งใจลืมเมาลืมเศร้าตั้งใจลืมเมาลืมเศร้าตั้งเท้าใจเปียเสียขาลองกับน้ำตาเป็นเพื่อนแก่กุ้มยามเศร้าดังพะวงบอกจำตกก็หัวใจชนชอกอ่านนังออกทักเด็กกับว่าใด เธอเขา ยังใจ สงสารเด้
มองเห็นน้ำชีที่เคยมีความหลังคิดฮอดความจำเมื่อครั้งที่เขามานั่งคุยเธอ เขาพังเขาพลอก่อนนั้นที่ยังเคยเจอหัวใจพำเพอเห็นเธอที่เคยราวดา
แต่มาวันนี้ที่เขาไปไม่ กลับเขาลาไปแล้วเปรียบดังสายน้ำชี หัวใจลอยล่องจะย้อนคืนคงไม่มีดังลำน้ำชีไหลไปไม่มีย้อนมา เอาป้อนเป็นหมู่หมอลำเด้อแม่เด้อ
เศร้าสลายลืมภาษามาเริ่มกันใหม่สองหาผู้ไก่เอาใจเจ้าสองทางความรักมาจิมปล่อยวางไปตัดอะไรผมใจเด้อดอกหันมาจ้องหมายปองคนใหม่คนคอยอยู่ไก่เอาใจเจ้าสองทาง
สิ่งสัญญาเมื่อเขาไม่มาเจ้าอย่าไปมองพี่นี้สังทองลำความเหมือนมองในใจเจ้า อยู่น้ำตานางอย่าร้องให้ดังน้ำชีจะเหงาเอาความจำอุ่นไปเผาเอาใจสองเราเคียงกัน
เขาคนนั้นผู้นั้นละฝันมาสิ่งย้ำคืนเขาคนนั้นผู้นั้นละฝัน มันสิน้ำตื่นน้ำขึ้นนับมือเขาก็หลับตา
หันมาอย่าร้องไห้สู่ความรักใหม่อย่าอะไรละลวง ใจพี่คอยเป็นห่วงเฝ้าคอยเฝ้าห่วงสาวลำน้ำชี
น้ำชีบ่ไหลกับรักเดิมเขาดับไม่วันกลับย้อนมา ขอเป็นดังผ้าเพวาคอยเช็ดน้ำตาผู้สาวลำน้ำชี
พ่อที่ผู้บังมันกลุ่มพ่อที่ผู้บังมันกลุ่ม
มรสุมละพนาตุมมาใส่ฟ้าลำพ้นละคนคอยอยู่ไกลขอให้เจ้าเสียคำเขาใจดำมาพี่ทำเธอได้ไม่เป็นไรพี่ชายไม่ว่า หยุดเช็ดน้ำตา อย่าร้อง
หัวสักหัวออกล่างสวงผู้เดียวงอกงอกเอามันประกอบตำต้อยด้วยความภูเขา ลูกสาวผู้ใหญ่คนดีย้ำยีใจเฮา ลุงผ่านโรงเศร้าห้องให้ใส่สวมนักเรียนขอบคุณครับ
โอ้ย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  ตุ้มเปอตุ้มเปอเสียงกลองเซิงดังมาวนวนคืนนี้เขาคงลั่นกลอนฉลองที่นอนที่เจ้าผู้รอ
ต้องยอมแต่งงานก็เพราะต้องการแทนคุณแม่พ่อ ผู้ชายที่มาร่วมหอเขาบ่มีทางเดินแน่ใจ
จังใดจังใดก็แปลว่าอายเป็นคนผิดหวังหมดสิทธิ์ได้เดินร่วมทางขอกอดซ้ำเป็นครั้งสุดท้าย
กอดให้เต็มที่จนแน่นอิงติงละนะพี่ใจเวลาเหลืออีกบ่หลายที่จากอายไปร่วมใน พิธี
ขอกอดได้เด้อ
กอดเลยจ้า
ถือว่าซาก่อนที่เฮาบ่ได้เก็บดอกไม้ก็เดียวห่วมเสน่หาจังห่างกันไปคนกรรม
มันหากจำเป็นแล้วบ่มีแนวสิยังอยู่โอ้ยน้อง โอ้หากบ่ได้สอนให้นอนข้างบ่แม่นชายนาชายนา
ฝากทำลายประกวดน้องงานกินดองคนสีสาโอ้ยนอ สิ้นสุดแล้วน้องลาบอกข้าข้างระวังเฮา
บ่มีแฟนผู้เขาน้องสิเบิ่งผู้ใดต่างแน่นอเหลือแต่ห้อยความหลังระวังเฮาละนออายนาชายนา
ตุ้มเปอตุ้มเปิงเสียงกลองเซิงดังไกลเข้ามา ไอายขอเอาหยดน้ำตาผูกแขนลาแทนคำอาลัย
ขอให้โชคดีให้อายมีคนมาซองใจขอให้กอดครั้งที่สุดท้ายจนหอดมือตายไม่มีวันลืม
ตุ้มเปอตุ้มเปิงเสียงกลองเซิงดังไกลเข้ามา ไอายขอเอาหยดน้ำตาผูกแขนลาแทนคำอาลัย
ขอให้โชคดีให้อายมีคนมาซองใจขอให้กอดครั้งนี้สุดท้ายจนหอดมือตายไม่มีวันลืมขอให้กอดครั้งนี้สุดท้ายจนหอดมือตาย
ไม่มีวัน
พี่น้องเอ๋ยพระอภัยมณีพร้อมลงในพระรถสินสมุทรนั่งเหงือกผ้าหนีพาที่ดำน้ำ